ผม นายบรรพตหมวกเสนากำนันตำบลละลมใหม่พัฒนา ผมก็ได้เข้าประชุมประจำเดือนกับนายอำเภอโชคชัย หลังจากนั้นก็ไปประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านของส่วนตำบลไปกระจายข่าว ให้แต่ละหมู่ ตำบลละลมใหม่พัฒนา เรามีแปลงผักอยู่ 3 แปลง มีหมู่ 1 หมู่ 7 แล้วก็หมู่ 3 มีการปลูกต้นไม้ปลูกผักรั้วริมทางกินได้ มีการคัดแยกขยะและถังขยะเปียก มีนโยบายของปกครองนะครับของอำเภอโชคชัย ผมก็ระดมกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อลงสไลด์ตรวจ ด้านยาเกี่ยวกับทั้งเสพและค้า ถ้าจับได้หรือเจอก็ให้ทางปกครองส่งจังหวัดต่อไป เรามีกิจกรรมที่วัดพระครูสมุเพียวอัตตานุรักโขเจ้าคณะตำบลละลมใหม่พัฒนาเป็นศูนย์กลาง สมมติว่ามีกิจกรรมข้าวสารอาหารแห้งที่วัดเราก็จัดสรรเป็นถุงยังชีพแจกให้กับผู้ยากไร้ ตำบลละลมใหม่พัฒนา ได้ร่วมกัน สร้างรวมพลังแก้จน คนละลมใหม่พัฒนา คือตั้งกองทุน แก้จนคนละลมใหม่พัฒนา เพื่อสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้คณะกรรมการคือผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ทั้งหมด โดยไม่ใช้เงินส่วนของราชการ ตำบลละลมใหม่พัฒนาเป็นตำบลต้นแบบการสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ของอำเภอโชคชัยครับ